Invincible.
สวัสดีท่านกันด้วยนะครับนะ อยู่ผมในใกล้แล้ว เอาเราวันนี้เราจะมาทำ หมัดสุคุนะกัน เอาละสุคุนะแล้วก็ของโกโจเปิดตานะ เดี๋ยวทำสุคุนะก่อน สุคุนะนะครับ เราจำเป็นที่ต้องใช้ของแป๊บหนึ่งนะ แหมโทรศัพท์แม่งร้อน ค้างเกี่ยงยิงเลย ขอสักครู่ให้โดนมาก่อน มาแล้ว เนี่ยมันก็บอกอยู่ใช้อะไรบ้าง มันต้องใช้นิ้ว นิ้วสุคุนะนะหนึ่ง แบบแรกแล้วแบบที่สองแล้วก็ Daily Off แล้วก็ Super Sting ซึ่งมีอยู่แล้วอันหนึ่ง นิ้วนะครับ เราจะได้จากการตีสุคุนะ ซึ่งอยู่ในนั้นผมมีอยู่แล้วไง นะฮะ เอาละนี่เลย โอกาส drop ขึ้น 1% นะเดี๋ยวกดคลิกด้านนอกก็ได้ไม่ได้ โอกาส drop ขึ้น 1% แล้วก็หัวภูเขา มันจะ drop หัวภูเขาไฟ 3% นะ เดี๋ยวเรา จะตีดู ไหล อุ๊ยไม่ไหวว่ะ เฮ้ยไอ้นี่ก็แรงเกิน นี่อยู่เวลานะค่อนข้างเจ็บ นี่หายไปซะ ไม่ drop นะไม่ drop ช่างมัน เอ้า นี่แหละอ๋อนี่ภาพตาโกโจช่างมัน เอาละฮะ แล้วให้เราออกไปนี่เรากลับไม่ได้มั้ง นะก็มันจะ drop 1% โอกาส drop 1% นะ แล้วก็จะ drop หัวเขาไฟสำหรับทำโกโจเปิดตาอีกอันนึงนะ 3% เอาล่ะเดี๋ยวเราไปเอาทีอย่าง อย่างแรกที่เราต้องใช้กับบีทาร์คือหัวใจของ กูนอะกูนไหนวะอันนะขอหากูนหน่อย กูนเกาะกูนไหนเอ่ย เกาะกูน อยู่ตรง อ่ะอยู่นี่ดีเลยดีเลย เอาสักครู่ฮะ หัวใจบีทาร์มันหาง่ายๆมันไม่หายาก อุ้ย ถึงแล้ว เอาเราถึงแล้วฮะให้เรา เข้าไปเพื่อข้ามเลย เรียบร้อยและเก็บมาเลย เอาเราเก็บมาแล้วเราชิ่งหนีฮะ เรือไม่ต้องละขี้เกียจใช้ ไปกลับไปที่เดิม ชึบ เอาละฮะและให้เราเข้าไปเลย ไปหามัน โอ้ยแหลกมากทำไมแหลกจังวะ เอาละมาใช้ได้มั่งไม่ใช่ Daily Off ดีซึ่งมีของแล้วนะนี่เลยนิ้ว2อัน Daily Off ซึ่งเป็นการสุ่มหาเคียวมันคือเคียวนั่นเองนะมันคือเคียว นี่อันนี้มีแล้วนึง เอาละพอเราได้ครบแล้วให้กดไปเลยเราเสีย 25,000 Ranger แล้วได้มา Ultra Finger งำ นี่เอาก็ได้มาแล้ว มี Sun Arrow มีทั้งหลาย skill ดู skill แรกดีกว่า Z Sun Arrow มันยิงไม่โดน ใช่ยิงไม่โดนอ่ะโดนละอุ้ยค่อนข้างแรงนะ one shot เลย one shot RX RX เป็น คืออะไรวะ โอ้เป็นการต่อยขึ้นฟ้า คัสไตร อ๋อเป็นการตัดหมดเลยเหมือนผลเหมือนคล้ายๆผลได้เลย skill V เป็น ฮะอ๋อนี่มันโคตรเท่ หลายคนอ่ะรู้จักนะมันคืออะไรมันคือ อะไรอะพลังของมันอะพลังของเจ้าตัวมันเลยนะ เชี่ยโคตรเท่ เอ้าจะ capture แจ๊บไม่ทัน cooldown นานไหมเนี่ย เดี๋ยวเราทำอีกอันนึงนะฮะ โอเคเราได้รูปแล้วไป เอาเราวิธีได้ทำอีกอันหนึ่งคือการตบ เราจะตบสุคุนะเหมือนกันนะฮะแล้วเราต้องมีผ้าปิดตาด้วย โอ้ไม่ เอาเราก็อยู่นี้เลยนะจะเป็นพลังของโกโจซาโตรุที่เปิดตานั่นเองนะฮะ นี่เลยก็ใช้เป็นการ์ดยูโน่ที่ drop จากเกาะเขาเรียกก่อนนะ เกาะSL นะทุกๆ13หรือ15นาทีนี่แหละ หรือ20เนี่ยลืม แล้วก็อันนี้ Volcano Head Volcano Head นะครับเราจะได้จากการตบบอสสุคุนะนะมีโอกาส drop นะ 3% แล้วก็มาที่เซนเซ มาตารีเซนเซ ไหนว่า อ้าวไม่มีว่ะ แล้วนะหมดขอเวลาแป๊บ แล้วใช้ไอเหมือนหมัดของพระเอก ชึบ ชึบ เข้าไปฮะแล้วก็เกลือไปเลย โอเคพอเจอไหม โอเคได้มาแล้วเรียบร้อยเอาล่ะไปกันเลย โอ้ยเร็วๆกูทำการบ้านต่อการบ้านกูมีเยอะ โอ้ถึงแล้ว ให้เราโดดไปหามันเลยผมลืมปิดกราฟิกใช่ไหม ใช่ว่าแล้วทำไมแหลกเอาละ เรากดเรามีทุกอย่างครบเลยไหมแล้วก็เรากดไปเลย เกิดอะไรขึ้นกูมีครบทุกอย่างนี่ แอดมินการ Volcano อันนี้ Volcano Head เอ๊ะ Volcano Head ก็มีนี่มีอ่ะมาวะ กดใช้ก่อนเหรอ ฮะ อ๋อต้องกดใช้ก่อนโอเคโอเคเอาละเราก็ได้มาแล้วเป็นออฟนะ กดใช้ โอ้โหโกโจแบบเปิดตา เชี่ยโคตรเท่โคตรตึง เอาละมาดูกันดีกว่า skill มีอะไรบ้าง skill Z Crimson Charge ฮะ เป็นการหยุดนะ คืออะไรอ่ะงง อ๋อเป็นการระเบิด โอ้แจมอยู่ อุ้ย cooldown เร็วด้วย และ X จะเป็นสกาย ชแคอะไรวะ อ๋อ เป็นไอสีฟ้านะมันขึ้นมาจากพื้น อ๋อ โอเค แล้วก็ C เป็นมิ อ๋อ ไอลูกบอลนะ ไอที่เอา อะไร สีชาติแดง สีชาติอะไรมารวมกันนะ อุ้ย เชี่ย ใหญ่กว่าเดิมอ้าว กูเกลียดดวงตา โอ้ มันใหญ่มาก ก็ใช้ได้ไหม โอเค เนี่ย ก็ใช้ได้ โอเค ค่อนข้างแจ่ม เอาละสำหรับการ สอนทำไอ้ประมาณไอ้พวกของนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะนะสำหรับโกโจที่ค่อนข้างจะโคตรเท่ เห็นดวงตาความจริงไหมล่ะ เท่มากๆเลยแหละ เอาละสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนแล้วกันนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย